สวัสดีครับผมนายภาสสุดยอดครับเลขที่ยี่สิบสองช่างยนต์ครับ
เลยครับผมนายสรตีเลขที่สามสิบสี่ครับ
วันนี้ผมมาต่อวงจรไฮดรอลิกครับชื่อวงจรว่าวงจรควบคุมกระบอกสูบทางเดียวครับ ใส่ ใส่น้ำมันที่นำใช้งานครับต่อเข้าขั้ว แล้วต่อขั้ว เอหนึ่งของจีนครับ แล้วก็ ออกจาก เอ สองของเกตครับใส่น้ำมัน เข้าเข้ามาที่ขั้ว พี ของรีลีฟครับ
ไม่ดึงด้วยดึงดึงดึงเรายัด ดึงหัวเรายัด ดึงหัวเข้าแล้วมึงก็ยัดอะ ดึงหัวเข้าแล้วยัด แป๊บนึงได้ไหม
แล้วก็ออกจากขั้วทีของ อ๋อแล้วก็ ที่จุดต่อรวมนะครับต่อจุดต่อรวมครับ
หยิบหยิบหยิบตรงไหน
แล้วก็ ออกจากจุดต่อรวมครับ ออกออกจาก ออกจาก เอ สามครับ มาเข้าที่ขั้ว พี ของรีดิวครับ แล้วก็ แล้วก็ออกจากขั้ว ที ของรีดิว แล้วก็มาที่ ขั้ว จุดต่อรวมครับของรีลีฟครับ แล้วก็เอาสายน้ำมันไหลกลับครับมาต่อที่ขั้ว ที ของจุดต่อรวมหรือว่าแล้วก็ที่ของรีดิวครับ แล้วก็ออกจากรีวิวขั้ว A ครับ เข้ามาที่ขั้ว A สองของเกตครับ ออกจาก A หนึ่งของเกตครับ มาเข้าที่ขั้ว P ของ วาล์วสี่ทางสองตำแหน่งครับ แล้วก็ออกจาก T ครับของวาล์วสี่สองครับ แล้วก็ ต่อต่อรวมอีกอันหนึ่งครับ แล้วก็ เอา ขั้ว P นะครับ เอ้ยขั้ว T นะครับก็ไปครับมาต่อในขั้ว T ของ อันนี้ครับ ของรีลีฟครับแล้วก็ น้ำมันไล่กลับนะครับจากถังครับ ต่อเข้าที่จุดต่อรวมครับ แล้วก็ออกจากขั้ว B นะครับ ของวาล์วสี่สองครับ ไปที่กระบอกสูบทางเดียวครับ แล้วก็มาวงจรที่สิบสองนะครับการควบคุมกระบอกสูบสองทางครับ
มันทำได้ปะล่ะ
ทำคนเดียวเลยอะ
ออกจากขั้ว A นะครับ ของ อ่า วาล์วสี่ทางสองตำแหน่งครับ แล้วก็ไปเข้าที่ช่องแรกของกระบอกสูบสองทางครับ
ออกจากกระบอกสูบอ่าสี่ทับอ่าสองทาง สองทาง
จะคู่จะเดียวคะแนนเท่ากัน
เข้าที่
ขั้ว B
ขั้ว B ของสี่ทับสองครับ
ลองทำงานครับ มาที่สิบสามนะครับ วงจรที่สิบสาม
เข้ามาเลยไหมเข้ามาเลยไหม
ออกจากเกต เอ หนึ่งครับ มาเข้าที่ขั้ว P ที่วาล์วสี่ทับสามครับ แล้วก็ ออกจากวาล์วสี่ทับสามครับจากขั้ว A ครับ เข้าที่ช่องหนึ่งของกระบอกสูบสองทางนะครับ แล้วก็
ออกจากช่องสอง
ออกจากช่องสองครับ
ตัวบอกสูบ
ของกระบอกสูบ สองทางครับ มาเข้าที่วาล์วสี่ทับสามครับ แล้วก็ น้ำมันไหลกลับนะครับที่ขั้วทีครับ เพื่อให้เรากลับมาที่รีลีฟครับ แล้วก็ไหลกลับเข้าถังครับ เสร็จแล้วครับ ลองทดสอบครับ เรียบร้อยแล้วครับ ทำงานได้ปกติครับ ต่อมาวงจรที่สิบสี่นะครับ แล้วน้ำมันนอกจากขั้ว A ทั้งสี่สามครับ มาเข้าที่ Flow Control นะครับ
ไอโอ้ให้กูกูได้คิมนะ
จากนั้น Flow Control นะครับ มาเข้าที่ขั้วหนึ่งของกระบอกสูบสองทางครับ ลองทำงานดูครับ ทำงานปกติครับ ต่อมาครับ อันที่สิบห้านะครับ น้ำมัน น้ำมันเอาจากน้ำมันดึงน้ำมันออกจากช่องที่สองครับ แล้วมาต่อที่ flow control ครับ แล้วก็เข้าไปที่ อ่าช่องที่สองนะครับห้องกระบอกสูบสองทางครับ น้ำมันออกจากโฟบี ลองทำงานดูครับ ทำงานปกตินะครับ ขอบคุณครับ